แนะนำโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ของเราเพื่อ short หรือขายหุ้น ก่อนเข้าตลาดหุ้นปิดวันนี้ แนะนำโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ของเราเพื่อซื้อหุ้น ก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อฮันมายุงวุก ผู้ดูแล บี ยู วาย เอส เอช โอ อาร์ ที เอ็น โอ ดับเบิลยู คอม แอล จากประสบการณ์อันยาวนานในการพัฒนาไอทีที่บริษัทชั้นนำในเกาหลี ยุโรปและสหรัฐอเมริกา เรายินดีที่จะนำเสนอการพัฒนาของโปรแกรมทำนายการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น ผ่านการทำงานหนักและความพยายามของพนักงานพัฒนา เอ ไอ เป็นเวลา สาม ปี การทดสอบมากมายและการวิเคราะห์ผลลัพธ์ ฉันได้รับความมั่นใจในผลลัพธ์ของโปรแกรม ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะให้การคาดการณ์หุ้นรายวันของโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ของเราแก่ผู้คนจำนวนมาก เรามั่นใจว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะได้รับความมั่นใจมากขึ้นในผลลัพธ์ของหุ้นของเรา โปรแกรมทำนาย เมื่อสมองของมนุษย์ตัดสินว่าราคาหุ้นจะขึ้นหรือลงในวันพรุ่งนี้ เป็นการยากที่จะวิเคราะห์กรณีจำนวนมากในเวลาที่จำกัด อย่างไรก็ตามโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ที่ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะวิเคราะห์คดีหลายพันรายการอย่างรวดเร็ว เวลาที่จะกำหนดไม่ว่าพรุ่งนี้หุ้นจะขึ้นหรือลง แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำนายหุ้นอย่างแม่นยำเสมอแม้ว่าจะใช้โปรแกรมหุ้น เอ ไอ ก็ตาม อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่กี่เดือน หากคุณลงทุนตามที่โปรแกรม เอ ไอ คาดการไว้ มันจะถูกเปิดเผยว่าคุณจะทำกำไรได้เท่าไหร่ และศรัทธาของคุณในโปรแกรมหุ้น เอ ไอ จะสร้างขึ้น เราเลือกบริษัทไม่กี่แห่งในประเทศของคุณเพื่อแจ้งข่าวหุ้นล่าสุดและเลือกว่าจะให้หรือไม่ ซื้อหรือย่อหุ้นของพวกเขาก่อนตลาดหุ้นปิดทุกวัน short เป็นทางเลือกการลงทุนทำกำไรเมื่อราคาหุ้นตกต่ำ ไม่มีตัวเลือกสั้นในบางประเทศในเอเชีย ในกรณีนี้คุณสามารถขายแทนการสั้นได้ อย่างไรก็ตามการออกอากาศนี้เป็นเพียงคำแนะนำจากโปรแกรมหุ้น เอ ไอ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนเท่านั้น โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัด มหาชน เมื่อเร็วๆนี้บริษัทได้ประกาศความร่วมมือเชิงกลยุทธ์เพื่อยกระดับบริการด้านการดูแลสุขภาพ ซึ่งถือเป็นก้าวย่างเชิงบวกในเส้นทางการเติบโต การบูรณาการทางเทคโนโลยีใหม่ได้รับการตั้งค่าเพื่อปรับปรุงการดูแลผู้ป่วยและปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงานโดยรวม ความมุ่งมั่นด้านนวัตกรรมของ บี ดี เอ็ม เอส บี เค ตอกย้ำด้วยความคิดริเริ่มในด้านโซลูชันสุขภาพทางไกลและสุขภาพดิจิทัล ปรับให้เข้ากับภูมิทัศน์ที่กำลังพัฒนาของอุตสาหกรรมการดูแลสุขภาพ ความร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ชั้นนำช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับตำแหน่งของ บี ดี เอ็ม เอส บี เค ในฐานะผู้เล่นหลักในภาคการดูแลสุขภาพ ความทุ่มเทของบริษัทต่อความเป็นอยู่ที่ดีของชุมชนปรากฏชัดในโครงการ ซี เอส อาร์ ที่กำลังดำเนินอยู่ มีส่วนร่วมในสังคมที่มีสุขภาพดีและมีความสุขมากขึ้น ติดตามข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับการเดินทางสู่ความเป็นเลิศด้านการดูแลสุขภาพของ บี ดี เอ็ม เอส บี เค โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ เอ ไอ ของเราทุกวัน บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน บริษัทเพิ่งเปิดเผยแผนการขยายธุรกิจอันทะเยอทะยาน ซึ่งส่งสัญญาณถึงความก้าวหน้าครั้งสำคัญในการดำเนินธุรกิจค้าปลีก ซี อาร์ ซี บี เค เปิดรับความยั่งยืนด้วยความคิดริเริ่มใหม่ๆที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในการดำเนินงาน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นต่อความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม การมุ่งเน้นเชิงกลยุทธ์ในการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลนั้นเห็นได้ชัด เนื่องจาก ซี อาร์ ซี บี เค ลงทุนในการปรับปรุงแพลตฟอร์มออนไลน์ มอบประสบการณ์การช้อปปิ้งที่ราบรื่นและสะดวกสบายให้กับลูกค้า ความร่วมมือกับช่างฝีมือและธุรกิจในท้องถิ่นเน้นย้ำถึงความทุ่มเทของ ซี อาร์ ซี บี เค ในการสนับสนุนชุมชนและส่งเสริมเศรษฐกิจในท้องถิ่น คอยติดตามการอัปเดตเพิ่มเติมเนื่องจาก ซี อาร์ ซี บี เค ยังคงกำหนดอนาคตของการค้าปลีกต่อไป โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ เอ ไอ ของเราทุกวัน บริษัท แอสเสท เวิรด์ คอร์ป จำกัด มหาชน เมื่อเร็วๆนี้บริษัทได้ประกาศโครงการริเริ่มเชิงนวัตกรรมเพื่อยกระดับภาคส่วนการบริการและอสังหาริมทรัพย์ ความมุ่งมั่นของ เอ ดับเบิลยู ซี บี เค ในด้านความยั่งยืนสะท้อนให้เห็นผ่านแนวทางปฏิบัติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่นำมาใช้ทั่วทั้งโรงแรม เอื้อต่ออนาคตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ความร่วมมือเชิงกลยุทธ์และการลงทุนตอกย้ำความทุ่มเทของ เอ ดับเบิลยู ซี บี เค ที่จะเป็นผู้นำเทรนด์ในอุตสาหกรรม การให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของชุมชนของบริษัทปรากฏชัดในโครงการความรับผิดชอบต่อสังคม ส่งผลดีต่อพื้นที่ที่ดำเนินธุรกิจ เอ ดับเบิลยู ซี บี เค ยังคงกำหนดมาตรฐานใหม่ในธุรกิจการบริการและอสังหาริมทรัพย์ โดยสัญญาว่าจะมีอนาคตที่ไม่หยุดนิ่งและยั่งยืน โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ เอ ไอ ของเราทุกวัน